น้ำลึกกว่า
เออต้องสายหน่อย ยาวเกินไปก็ไม่ดี เดี๋ยวยังอ่ะดีครับ
ที่
โดนยังโดนยัง
ไป
โดนยัง
เพิ่งได้เมื่อกี้เนี่ย
เหรอสายสวยไหม
สี่ได้
สี่ได้อุ้ย
กัดแบบโง่ๆเลยสวัสดีครับ
เหรอ กลายเป็นโง่ๆเลยเหรอ
กัดแบบไม่ได้อยู่ในซุ้มอ่ะพี่
เออ
เป็นไงมั่ง
ยังโดนแต่
ตรงไหน
ไอ้ป๊อกทักทายไปสองสามที
ริมเนี้ยเหรอ
เออยังไม่เจอตัวใหญ่เลย
ไม่เจอกันตั้งนานเลย
เออไปลงตรงไหนอ่ะ
ผมลงวัดบัวผันเจอพี่พงษ์ด้วยเขาก็รับลูกค้าอยู่
อ๋อ อ่าอ่า
ผมก็แผนผมก็กะว่าพอถึงใต้ทางด่วนก็เดี๋ยววนเข้าค้างคาว
อ๋อ เฮ้ยตามมา โอ้โหสัตว์เออสาส่งอย่างเนียน สาส่งสายวิ่งเลยนะเมื่อกี้ ไอ้ห่า ไซส์8ขึ้นเนี่ยกัดไม่แรง ดูดแน่นๆ ไซส์7ไซส์8ทียังกัดแรงมีกัดแรงเป็นบางครั้ง แต่ถ้าเกิน8ไปแล้วไม่มีแรง กัดเบา อุ้ย โดนแล้ว ช่อนเมื่อวานนะ ช่อนใหญ่
โอ้
โอ้โห
มีกดช่อนอีกแล้ว กูอยากโดนชะโด
<laughs> เทพช่อนหุยอ้วนตึ๊บเลยว่ะ ตัวนี้แม่งอ้วนตึ๊บเลยว่ะ เอาเป็นเลิกที่ดี
มีกดช่อนอีกแล้วกูอยากโดนชะโด
<laughs>
กระติกน้ำปุ๋ยกี่บาทนะ500 กว่าบาทอะ
เออ
ถึงวะ
550
ซื้อไหนซื้อในห้าง
ตลาดนัด ตี สวยนะตอนขาไป ยังขึ้นจิบเลย ใส่ซุ้มตะขบ
อ๋อขึ้น10เดี๋ยวไม่เอา
เออคืนเจ็บจะไม่เอา
ขึ้น10ปุ๊บ
เฮ้ยมีดัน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  ดันลึกด้วย เผลอๆใหญ่เนี่ยดันลึกด้วย
ตีปั๊บ
ดันลึกด้วยเมื่อกี้ เผลอๆตัวใหญ่เนี่ยดันลึกอย่างเงี้ย เหมือนดันลึกล้อเสยงั้นน่ะ ลองในซุ้มมึงดิซุ้มเล็ก ซ้ายมือ เออเผื่อมันเข้าหลบเข้า ไอ้เหี้ยแม่ง ตอนขาไปไม่มีอาการเลยนะ ยีดันลึกแบบเหมือนเอาแล้วโอ้โหเหี้ย <laughs>
แล้วจะวัดเลย
เออ
เห็นแล้วแม่งม้วนหัวลงไป
เออ กำลังจะวัดอยู่แล้วเชียว ไอ้ห่าแม่ง
สงสารก็ปิงมันก็ตายแล้ว
อืม ครับ
อ้าว มาดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครว่านักเคป่ะวะ
<laughs>
แล้วก็ไม่พูดไม่จาเลยนะ
อ้าว
ไอเราก็คิดอยู่
กำลังส่องอยู่
แอบถ่ายผม
<laughs> กำลังแอบถ่ายอยู่เลยเนี่ย
ตายแล้ว
<laughs> โดนบ้างโดน3-4 ทีแต่มัน ยังโดนตัวไม่ใหญ่มันไม่ได้ตัวด้วย
โอ้ช่วงนี้มันมีก็ใหญ่
กัด กัดไม่เต็ม
นี่เด็กจะต้องพบอาจารย์
ชะโดคอกและห้าวด้วยนะ
เหรอ เหรอ
ห้าวกัดแบบ
เออ
กัดแบบไม่ค่อยโดนอย่างเงี้ย
เออ
จานเนี้ยตรงมะขามต้นมะขามเทศอ่ะ
เออ
มันดันออกมาอยู่ถึงข้างคลองมันไม่เอา
เหรอ
มันวกกลับไป
เออ
แต่ตรงนี้
น้ำมัน
มันลึกไง
น้ำไม่ค่อยสวยด้วยวันเนี้ย ไหลไหลเบา สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
มันไม่ใช่หน้ามันนะ
โอ้วันนี้ยังดีกว่าวันนั้นอยู่นะที่มานี่ดีกว่า
เหรอ
ต้องลองจานออกมาจากซอยนี้เหรอ
ไม่ตรงเลยตรงตรงจากใต้ทางด่วนนั่นน่ะยาวเลย
ลงมาจากบางมดนู่นเหรอ
ใช่ใช่
บางมดไม่มีกัดเหรอ
ก็เจอแต่ตัวเล็กๆเหมือนกันเนี่ย
ตรงเนี้ยปลามันเริ่มเคี่ยวแล้วจานมัน
อืม
เขาเหวี่ยงแหไง
อ๋
พวกลงแหลงอะไรมัน
อ อืม
เอา พวกล้อมปลาด้วย
<laughs>
ไม่ผมเห็นเสื้อผมเอ๊ะใครว่านักเกเปล่าวะ เพราะว่านักเกเขาน่าจะนั่งข้างหน้าไม่น่าจะมาขับไง
เห็นแต่ไกลแล้วใช่แน่เลย
คนนี้ไหม
<laughs> เออ <laughs>